ดราม่าสนั่น นาบิล อานานชนะซุปเปอร์เล็กได้เพราะตัวสูง ถ้าตัวเท่ากันคุณคิดว่านาบิล อานานจะสามารถหยุดซุปเปอร์เล็กได้หรือไม่ ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นดราม่าระหว่างนาบิล อานานและซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ หลังจากที่ได้เจอกันแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับท่านผู้ชม ผลก็ออกมาว่านะครับนาบิล อานานสามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้แบบขาดลอยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำให้นะครับคู่นี้เกิดดราม่าขึ้นมาอย่างหนักมากๆนะครับ เนื่องจากนะครับมาในไฟต์นี้นะครับนาบิลมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ รอบก่อนนาบิลยังสูงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมีความสูงห่างจากซุปเปอร์เล็กถึง ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าซุปเปอร์เล็กสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งนาบิล อานานชนะซุปเปอร์เล็กได้เพราะตัวสูงจริงไหม เราก็มาลองวิเคราะห์ไปตามๆกันกับช่องของผมได้เลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก่อนอื่นผมก็จะมาพูดถึงรูปเกมการชกในวันนั้นนะครับ วันที่ซุปเปอร์เล็กเจอกับนาบิลในรอบที่สองนะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่านะครับนาบิล อานานนะครับไม่มีความเกรงกลัวซุปเปอร์เล็กเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ มาไฟต์นี้นาบิล อานานมาตึงสุดๆนะครับท่านผู้ชม เริ่มต้นในยกแรกนะครับ นาบิล อานานก็เล่นตั้งรับก่อนนะครับ รอให้ซุปเปอร์เล็กเข้ามานะครับ ซุปเปอร์เล็กก็ยื่นมือเพื่อให้นาบิลจับเพื่อจะบวกหมัดนะครับ แต่นาบิลก็ผลักออกนะครับ เนื่องจากไม่เล่นด้วยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับ นาบิล อานานก็เล่นตามแผนของตนเองนะครับ ก็คือการใช้ระยะให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ทำเอานะครับ เรียกนับซุปเปอร์เล็กได้ภายในยกแรกนะครับ ด้วยการนะครับ ต่อยไปที่หมัดนะครับ ตามด้วยเตะก้านคอนะครับทำให้ซุปเปอร์เล็กกองกับพื้นนะครับ ลุกขึ้นมานะครับ จากนั้นนาบิลก็เข้าไปซ้ำนะครับ แต่ก็ปิดเกมในรอบแรกไม่ได้นะครับ เวลาหมดก่อน พอต่อมารอบที่สองนะครับ นาบิล อานานก็ทำให้ซุปเปอร์เล็กมีอาการอีกนะครับ แต่ด้วยความอึดของซุปเปอร์เล็กนะครับ ก็ทำให้นะครับ นาบิลก็ไม่สามารถปิดเกมเขาได้นะครับ เนื่องจากนะครับซุปเปอร์เล็กก็เป็นนักมวยที่เอาตัวรอดได้ดีนะครับ ก็คือลูกกอดของเขานี่เป็น signature ของซุปเปอร์เล็กจริงๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเขาได้กอดทีไรนะครับ จากที่อาจจะโดนน็อกก็เรียบร้อยนะครับ เขาฟื้นตัวโคตรเร็วเลยนะท่านผู้ชม เขาก็มุดแล้วก็ไปกอดเอวนาบิล อานานนะครับ ก็ทำให้นะครับนาบิล อานานปิดเกมมาได้นะครับ พอถึงยกสามนะครับ นาบิลก็ออกมาผ่อนเกมนะครับ ไม่เล่นนะครับ เพราะว่านาบิล อานานไม่ใช่ว่าให้เกียรติรุ่นพี่นะครับ ผมมองว่านาบิลกลัวพลาดนะ เพราะว่าทำดีมาตั้งสองยกแล้วนะครับ ถ้าจะไปบวกเอาตอนยกสามและซุปเปอร์เล็ก ก็อาจจะมีการพลิกล็อกพลิกเกมอะไรได้นะครับ นาบิลอานานก็เลยไม่เร่งนะครับ ก็เล่นระยะไกลอย่างเดียวเลยนะครับในยกสาม ทำให้นะครับเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้แบบขาดลอยขาดท่อนนะครับ เอาซะซุปเปอร์เล็กผมเสียมวยไปเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันสำหรับคู่นี้นะครับก็เกิดประเด็นดราม่านะครับ เนื่องจากนะครับมาไฟต์นี้นาบิลตัวทั้งสูงทั้งใหญ่นะครับ ทั้งเร็วทั้งน้ำหนักหมัดอะไรก็รุนแรงทั้งหมดเลยนะครับ เขาก็หลายๆคนมองว่านะครับนาบิลได้เปรียบเห็นๆนะครับ ผมก็จะนำเสนอนะครับความคิดเห็นจากแฟนมวยจากทางช่องผมนะครับ ผมก็เลยผมก็ได้ตั้งคำถามเพื่อให้คนดูมาแสดงความคิดเห็นในช่องของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเขาคิดเห็นกันยังไงนะครับสำหรับการเจอกันว่ามันเกี่ยวกับความสูงจริงหรือไม่นะครับ แต่ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่านะครับ การต่อยมวยนะครับ มันวัดกันที่น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคุณสูงอะไรนี่มันมันไม่ผิดนะครับท่านผู้ชม ความสูงไม่ผิดนะครับ แต่ความได้เปรียบความเสียเปรียบอะไรก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ซึ่งทางช่องของผมก็ได้ตั้งคำถามถึงสองคำถามด้วยกันนะครับ หนึ่ง ความสูงมีผลต่อการชกหรือไม่นะครับ และคำถามที่สอง ถ้านาบิลอานานตัวเท่ากับซุปเปอร์เล็ก ทุกคนยังจะคิดว่านาบิลอานานจะสามารถชนะซุปเปอร์เล็กได้หรือไม่นะครับ ผมก็ตั้งอยู่สองคำถามนะครับ เพื่อให้แฟนมวยนะครับมาแสดงความคิดเห็นในช่องของผมนะครับ แต่ผมก็ขออนุญาตเปิดชื่อนะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์นะครับ เนื่องจากได้รับการยินยอมทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายช่องผมและฝ่ายคนดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ เขาก็ได้ตอบคำถามของผมมาว่า อย่าว่าแต่ตัวเท่ากันเลยครับ แม้จะตัวสูงห่างจากซุปเปอร์เล็กสักสิบเซนนะครับ ก็เชื่อว่าซุปเปอร์เล็กเอาชนะได้นะครับ แต่นี่นาบิลอานานก็ดวงดีนะครับ เพราะว่ามีทั้งความสูงมีทั้งฝีมือนะครับ และเขาก็ยังบอกอีกว่านะครับ ถ้าตัวเท่ากันอย่าว่าแต่ซุปเปอร์เล็กเลยนะครับ แค่กุหลาบดำนะครับ นาบิลก็อาจจะไม่ไม่ไหวนะประมาณนี้ ต่อไปนะครับ คอมเมนต์ที่สอง คนนี้เขาก็ได้คอมเมนต์บอกว่านะครับ ความสูงมันไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าไฟต์แรกซุปเปอร์เล็กก็น็อกนาบิลอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าความสูงไม่เกี่ยว เขาจะสื่อถึงประมาณนี้ ก็มาดูคอมเมนต์ที่สามนะครับ คนนี้เขาก็ได้แสดงความคิดเห็นบอกว่ากีฬาต่อสู้ในโลกนี้นะครับ เขาวัดกันที่น้ำหนัก ตัวนี้ก็ถูกต้องนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ากีฬามันไม่ได้มีการวัดส่วนสูงก่อนต่อยกันนะครับ วัดกันที่น้ำหนัก ส่วนคอมเมนต์นี้เขาก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ทำนองบอกว่านะครับ ความสูงมันก็ได้เปรียบจริงนะครับ แต่มันไม่ใช่กับทุกคนนะครับ อย่างเช่นนะครับ บางคนนักมวยที่ตัวสูงนะครับ ตัวสูงอาวุธไม่หนัก ตัวอะไรทำอะไรก็ช้าๆนะครับ มันก็มีเยอะแยะถมไปนะครับ แต่นาบิลนะครับ เขามีทั้งความสูง เขามีทั้งฝีมือ มีทั้งความหนักของอาวุธ มีทั้งความทนทานนะครับ ก็เลยนะครับทำให้สามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้นะครับ แต่ถ้ามีแค่ความสูงเฉยๆนะครับ ผมก็มองว่านะครับ เจอซุปเปอร์เล็กยังไงก็ไม่รอดนะครับ ถ้ามีแค่ความสูงนะครับ แต่นาบิลอานานะครับ เขาพัฒนาตัวเองนะครับท่านผู้ชม ก็คือ พัฒนาทุกส่วนของร่างกายนะครับ ร่างกาย อาวุธ ฝีมือ มีครบทุกอย่างนะครับ ได้เปรียบซุปเปอร์เล็กทุกประตูนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะได้เปรียบขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาแค่ตัวสูงนะครับ เขาต้องฝึกฝนตัวเองนะครับท่านผู้ชม ย้ำว่าถ้ามีแค่ความสูงเอาซุปเปอร์เล็กไม่ลงนะครับ เขาพัฒนาตัวเองเยอะจริงๆนะครับ ถ้ามาแบบไฟต์แรกก็นอนกองกับพื้นนะครับ สำหรับใครที่บอกว่าความสูงมันไม่เกี่ยวนะครับ ผมว่ามันเกี่ยวนะครับ ถ้าพูดแบบเป็นกลางมันเกี่ยวจริงๆนะครับ ถ้าถ้าให้ผมพูดแบบลำเอียงหน่อยๆนะครับ ผมก็อาจว่าเอ้ยมันไม่เกี่ยว แต่ถ้าจะให้ผมไปต่อยกับคนที่สูงๆนะครับ ผมไม่กล้านะครับ ผมวิ่งนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าถามว่าสูงผิดไหมนะครับ ไม่ผิดนะครับ ทาง ONE Championship ไม่มีกฎเรื่องความสูงนะครับท่านผู้ชม มีแต่กฎเรื่องน้ำหนักนะครับ ดังนั้นนะครับ นาบิลชนะก็ถูกตามหลักการนะครับ เนื่องจากเขาทำน้ำหนักได้นะท่านผู้ชม ต่อไปผมก็จะมาพูดถึงความได้เปรียบสำหรับนักมวยที่ตัวสูงนะครับ ข้อได้เปรียบแรกนะครับ ช่วงชกที่ยาวเหยียดนะครับท่านผู้ชม ข้อได้เปรียบที่สอง ระบบป้องกันตัวที่ดีกว่านะครับ เนื่องจากอาวุธที่ยาวนะครับ ก่อนที่นักมวยจะเข้ามาถึงตัวนะครับ ก็เราก็รู้นะครับว่าเขาจะออกอะไรบ้างนะท่านผู้ชม พอเข้ามาถึงระยะประชิดนะครับ เราก็สามารถแทงเข่าได้นะครับ ระยะไกลเราก็สามารถต่อยได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ระบบป้องกันตัวก็ดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับนักมวยที่ตัวสูงนะครับ ข้อได้เปรียบที่สามของนักมวยที่ตัวสูงก็คือทำให้คู่ต่อสู้สูญเสียพลังงานนะครับ เนื่องจากนักมวยที่ตัวเล็กเขาต้องเข้ามาหานักมวยที่ตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ เราก็ตั้งรับดีๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราตัวสูงนะ ก็จะทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ เสียพลังงานไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก่อนจะเข้าถึงตัวนะครับ ข้อได้เปรียบที่สี่ของนักมวยที่ตัวสูงก็คือ สามารถอ่านอาวุธคู่ต่อสู้ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับ เนื่องจากการดูจะเป็นมุมมองที่สูงนะครับ ทำให้ดูได้กว้างกว่านะครับ เขาจะออกหมัด เขาจะออกแข้งอะไร แล้วก็กอดเอาไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นข้อเสียเปรียบสำหรับนักมวยที่ตัวสูงนะครับ สำหรับตัวนาบิลอานานคนเดียวนะครับ ผมก็มองว่าข้อเสียเปรียบของนาบิลก็มีอย่างเดียวนะครับ ก็คือขาค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าโดนเตะหนักๆแรงๆนะครับ ผมก็ไม่คิดว่านาบิลจะยืนอยู่ได้นะครับ เนื่องจากกระดูกใหญ่ปะทะกระดูกเล็ก กระดูกใหญ่ก็มีประสิทธิภาพกว่าแน่นอน บางคนอาจจะมองว่าข้อเสียเปรียบอีกอย่างของนาบิลก็คือตัวบางกว่า ผมมองว่าไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าตอนเจอกับซุปเปอร์เล็ก ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าซุปเปอร์เล็กพอสมควรนะครับ ทั้งกล้ามเนื้อทั้งตัวนะครับ ใหญ่กว่าแทบจะทุกส่วนครับ ได้เปรียบทุกประตูนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้สำหรับนาบิลเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับนักมวยที่ตัวสูงคนอื่นนะครับ ผมก็มองว่าอาจจะมีข้อเสียเปรียบเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นถ้าไม่ใช่นาบิลนะ ถ้าเป็นนักมวยตัวสูงคนอื่น อาวุธคอค่อนข้างที่จะช้านะครับ ทำอะไรก็เหมือนกับเก้งก้างนะครับ ต่างจากนาบิลนะครับ นาบิลเข้าสูงธรรมชาตินะครับ ทำให้อาวุธหนักแรงนะครับ แข็งแรงด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่คู่นี้ยังมีรีแมตช์ภาคสามนะครับ ถ้า ซุปเปอร์เล็กอยากชนะนาบิลต้องพัฒนาขึ้นมาให้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโภชนาการทั้งอาวุธอะไรนะครับ ต้องพัฒนาครับ ไม่พัฒนาโดนนาบิลกินแน่นอนนะครับ กินเข็มขัดด้วยนะครับท่านผู้ชม ซุปเปอร์เล็กต้องไปเพิ่มความสูงขึ้นมาครับ อย่างเช่นการกินยาเพิ่มความสูงก็ได้นะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยก็ต้องห่างสักสิบเซนนะครับ อย่าให้มันห่างถึง ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเซนมันก็เสียเปรียบเกินไปนะครับ ผมก็แนะนำให้ซุปเปอร์เล็กไปกินยาสูงเอานะครับท่านผู้ชม <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเดียวนะครับที่อยากให้ซุปเปอร์เล็กพัฒนานะครับ เพราะว่าฝีมืออะไรอาวุธอะไรก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะสำหรับซุปเปอร์เล็ก เสียเปรียบแค่ส่วนสูง แล้วก็ต้องเพิ่มความสูงด้วยการกินยา <laughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับคำแนะนำของผมก็จะขอจบลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กันก่อนนะครับ บ๊ายบาย